สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกันในถักหมวกในแถวที่สองเอ่อ ในคลิปที่สองของเรานะคะ คลิปที่สอง อ่า เพื่อนๆคงจะงงนะคะว่าแม่ออนว่าปอยว่าใจ ว่าเกลียวไหมพรมเป็นยังไงจะอยู่ประมาณอย่างนี้นะคะประมาณนี้ อ่าทำมาประมาณนี้นะคะ อ่าถ้าเราแกะนะคะเราแกะมันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เราก็ใส่นั่งขัดสมาธิเอาใส่ตรงขา หัวเข่าเรานะคะแล้วก็แกะดึงตรงนี้มันก็จะมีส้นไหมของมันอยู่เราก็ม้วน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 มาได้แบบนี้นะคะ อ่าบางคนก็จะใส่ขวดนะคะใส่ขวดตั้งให้มันตึงๆอย่างนี้ แล้วก็เอาส้นไหม ผ่าน เชือกข้างบนราวตากผ้าหรืออะไรก็ได้แล้วเราก็นั่งม้วนนะคะ มันก็จะเร็วแป๊บเดียวนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าไหมที่เขาไปขึงนะคะไปไปขึงไปทำ อ่า ผ้าคลุมไหล่แบบแบบขึงนะคะแบบแบบโครงโครงไม้นะคะแบบโครงไม้ เส้นใหญ่นุ่มนะคะเส้นใหญ่นุ่ม ถักง่ายนุ่มมือนะคะ อ่าแม่ออนก็เอามาให้ดูเผื่อว่าใครก็ยังงงอยู่ในคลิปแรกที่แม่ออนคุยไว้นะคะทีนี้ก็มาเป็นคลิปที่สองนะคะ จากคลิปแรกเราได้หกแถวแล้วใช่ไหมคะ อ่าแถวที่หก แถวที่เจ็ดแถวที่แปดแถวที่เก้าแถวที่สิบนี้นะคะ หนึ่งเดี๋ยวแม่ออนนับก่อนหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแถวที่สิบเราเราก็ขยายด้วยการที่ บน บนหนึ่งล่างหนึ่งแล้วก็จิ้มนะคะจิ้มหนึ่งนะคะในแถวที่สิบบนหนึ่งล่างหนึ่งจิ้มหนึ่งนะคะเพื่อเราจะมาขยาย ขยายตรง อ่า อ่าตรงใกล้ๆจะถึงอ่าตรงกลางหัวแล้วกันนะคะตรงกลางหมวก ตรงกลางหมวกแล้วกันนะคะตรงนี้เราก็ต้องขยาย อ่าขยายให้มันกว้างนิดนึงนะคะขยายมันกว้างนิดนึงถ้าเราขยายมาจากบนเลยมันจะย่นนะคะเราก็มาขยายในแถวที่สิบนะคะแถวที่สิบของเราก็คือ อ่า ล้วงหนึ่ง ล้วงบนหนึ่งอ่าจิ้ม อะไรนะแม่อ่อนบอกสอดบนหนึ่งสอดล่างหนึ่งแล้วก็มา อ่า ล้วงหนึ่งนะคะจิ้มหนึ่ง สอดบนหนึ่งสอดล่างหนึ่งแล้วก็มาตรงหนึ่งนะคะแล้วก็มาประมาณนี้นะคะในแถวที่สิบ ทีนี้เรามาแถวที่สิบเอ็ดกัน แถวที่สิบเอ็ดเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะด้วยการบน ล่างนะคะ อ่าที่เราที่เราจิ้มไว้อ่าแถวเมื่อกี้นี้นะคะแถวที่สิบมันก็จะมีอ่าจิ้มกลางนะคะเราก็มาบนของแถวจิ้มกลางเรา แล้วเราก็มา อ่า ลงตรงเพื่อให้มันจะเป็นข้างล่างนะคะ ตรงหนึ่งแถว อ่า สอดบน สอดล่าง นะคะ สอดบน ลงกลางหนึ่ง สอดบนหนึ่ง สอดล่างหนึ่ง ลงกลางหนึ่ง นะคะ ลงหลักธรรมดาหนึ่ง แล้วก็สอดบน หนึ่ง นะคะ สอดบน หนึ่ง แล้วก็ลงหลักนะคะลงหลักหนึ่ง สอดบน สอดล่าง ทำมือเบาๆนะคะแล้วก็สอดบน แล้วก็ลงหลักหนึ่งนะคะ แล้วค่อยสอดบน จะทำเหมือนกันในแถวที่สี่นั่นแหละค่ะที่สี่หรือที่ห้านี่แหละ แม่ออนก็จำไม่ได้ ประมาณนี้นะคะในแถวที่สิบกับสิบเอ็ด เราขยายงานก่อนนะคะ แถวที่สิบกับสิบเอ็ดเราขยายงานนะคะเพื่อนๆอ่านี่นะคะ ทำเหมือนกันนะคะในตอนที่เราขยายงานในแถวที่สี่นี่แหละค่ะ <laughs> อ่านะคะบน อ่าลงหลักธรรมดา สอดบน สอดล่าง สอดบน แล้วก็ลงหลักหนึ่งหลักก่อนนะคะ ค่อยสอดบน สอดล่างนะคะ ดูมือแม่ออนแล้วฟังเสียงแม่ออนด้วยนะคะสอดบน ลงหลักหนึ่งหลักนะคะ แล้วค่อยมาสอดบน แล้วสอดล่าง สอดบน ลงหลักนะคะอ่าหนึ่งหลัก พอลงหลักเสร็จแล้วปุ๊บสอดบน สอดล่าง สอดบน ลงหลักนะคะอ่า เสร็จแล้วก็สอดบน สอดล่าง สอดบน ลงหลักนะคะอ่าจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ในแถวที่ สิบ สิบเอ็ดนะคะในแถวที่สิบเอ็ด ทีนี้ก็มาบน ล่าง บน ลงหลักนะคะ วนไปจนครบนะคะวนไปจนครบแถวเรา สอดบน สอดล่าง สอดบน อ่าลงหลักนะคะ อ่าสอดบน สอดล่าง สอดบน ลงหลักนะคะ สอดบนพันหัวเข็มอ่าสอดเอาเข็มแทงขึ้นข้างบนนะคะ สอดล่างเอาเข็มแทงลงข้างล่างนะคะ อ่าสอดบนเข็มจิ้มขึ้นข้างบน แล้วก็ลงหลักหนึ่งหลัก แล้วก็สอดบน หนึ่งหลัก สอดล่างหนึ่งหลัก สอดบน หนึ่งหลัก แล้วก็ลงกลางหนึ่งหลัก ทำไปจนครบแถวนะคะแถวนี้จะเป็นแถวที่สิบกับสิบเอ็ดนะคะเพื่อนๆขยายงานในแถวที่สิบกับสิบเอ็ดก่อนนะคะ นะคะขยายไปก่อน อ้าวขยายงาน <laughs> ก็บนนะคะบน ล่าง บนนะคะ แล้วก็ลงหลักนะคะ แถวบน แถวล่าง แล้วก็สอดบนนะคะเพื่อนๆ แล้วค่อยลงอีกหนึ่งหลักนี้นะคะ สิบเอ็ดนี้ทำไม่ครบแถวมันก็จะเริ่ม บานๆออกนิดนึงนะคะแถวที่สิบสองมันก็จะเริ่ม เริ่ม งอเออเริ่มคว่ำหรือว่าเริ่ม อะไรล่ะ มันก็จะเริ่มแนวของของ หมวกไปเลย <laughs> นะคะอ่าอย่างนี้เลย อ่าสอดล่างนะคะหนึ่งครั้ง สอดบน ลงหลัก สอดบน สอดล่าง แล้วก็มาสอดบน แล้วค่อยลงหลักนะคะ เมื่อลงหลักเสร็จเราก็สอดบน สอดล่าง สอดบน นะคะ ไปลงหลักนะคะ สอดบน สอดล่าง สอดบน ลงหลักนะคะ อืม อืม สอดบนไปนะคะ สอดล่าง สอดบน ลงหลักนะคะ อ่าแล้วก็สอดบน หนึ่งหลัก สอดล่าง หนึ่งหลัก สอดบนหนึ่งหลัก แล้วก็ลงหลักนะคะหนึ่งหลัก ทำอย่างนี้จนครบ นะคะ จนครบแถว จนครบแถว ในแถวที่สิบเอ็ดนะคะ
บ่มีมานะกุญแจรถ
สิบกับสิบเอ็ดนะคะเพื่อนๆ อ่าอย่างนี้เลย
โอ้ยสะอ่อนนะ
อ่าอย่างนี้เลยนะคะ
คักอยู่
ให้ครบแถวนะคะให้ครบแถวเพื่อนๆแถวที่สิบเอ็ด นะคะแถวที่สิบเอ็ด ก็จะไปอย่างนี้ บนนะคะ แล้วก็สอดลงล่างหนึ่งหลัก สอดบนหนึ่งหลัก แล้วก็ลงกลางหนึ่งหลักก่อนนะคะ ในแถวที่สิบเอ็ดนะคะเพื่อนๆทำอย่างนี้ก่อนเลย อ่าแป๊บหนึ่ง อ่าอย่างนี้นะคะ แถวที่สิบนะคะ แถวที่สิบเอ็ดนะคะ ที่แม่ทำอยู่ตอนนี้คือแถวที่สิบเอ็ด สิบกับสิบเอ็ดนี้ขยายนะคะ ขยาย เพื่ออ่า หมวกเรามันจะได้ไม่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 งอนะคะ อ่า นี่นะคะ ปิดงานนะคะ ตรงนี้ปิดงาน มันก็จะบานอย่างนี้นะคะในตรงหัวหมวกนะคะ ทีนี้พอแถวที่สิบสองหมวกเราก็จะเริ่ม โค้งแล้วนะคะ ขึ้นต้นที่สามหลักก็ทำเหมือนเดิมนะคะ อ่า สอดบน ทีนี้สอดบนสอดล่างยาวไปเลยนะคะ ในแถวที่สิบสอง ไปจนถึงแถวที่สามสิบเลยนะคะ เพื่อน อ่า อย่างนี้นะคะ แป๊บหนึ่ง มันก็จะเริ่มกว้างเข้าไปหมวกนะคะ จะเริ่มได้ใส่แบบสบายๆแป๊บหนึ่ง อ่า ให้เพื่อนๆทำไปจนถึงแถวที่สามสิบนะคะ แถวที่สามสิบ อ่า ตรงนี้จะถึงแถวที่สามสิบเลยนะคะเพื่อนๆ เราทำอย่างนี้ไปเลย บน ล่าง บน ล่างนะคะ สอดบน สอดล่างอย่างนี้นะคะ ให้เพื่อนๆต่อไปนี้มันเราไม่ต้องเพิ่มแล้วนะคะ เราไม่ต้องเพิ่ม เราก็สอดบนสอดล่างไปเลยนะคะ
มันสิได้ไปเอาหยังอยู่เรือนแม่มันบ่
อ่า อย่างนี้เลย อ่า คลิปนี้แม่ออนจบไว้สั้นๆก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าหลังจากที่แถวที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แถวที่ สิบ สิบเอ็ด แถวที่สิบสอง ไปถึงแถวที่สามสิบนะคะ ไม่ต้องเพิ่มนะคะ อ่า บนล่างบนล่างไปเลยนะคะ เพื่อนๆ บนล่างบนล่างไปเลย แล้วน้องเขาก็จะ จะ โกบเข้าไปเองนะคะ จะเริ่มเป็นทรงของเขาเองเลย นะคะ ในแถวที่ อ่า จากแม่ออนพาถักมาถึงแถวที่สิบ กับสิบเอ็ดเนี้ย สิบ สิบเอ็ด เราขยายก่อนนะคะ แล้วก็สิบสอง สิบสาม สิบสี่ มาถึงที่ อ่า สามสิบ ที่เราคุยกันไว้นะคะ ยาวมาเลยนะคะ คลิปนี้แม่ออนจบไว้ก่อนเท่านี้นะคะ คลิปต่อไปเราค่อยมาเจอกันนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ